โอ๊ย ผู้จัดการคะ
นี่ ใครสั่งให้เธอเอาเสื้อผ้าเกรดเอเนี่ยมาขายหน้าร้านนะ
ฉันเอามาเองค่ะ โอ๊ย ผู้จัดการคะใจเย็นๆก่อนนะคะ ฉันขอโทษค่ะ
ขอโทษงั้นเหรอ เธอเพิ่งมาใหม่หรือไงอะถึงไม่รู้ว่าสินค้าเกรด A เนี่ยทำขึ้นเพื่อลูกค้าระดับ VIP เท่านั้น ส่วนลูกค้าธรรมดาเนี่ยก็ใช้เกรดต่ำๆไปสิ
ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ แต่ว่าผู้จัดการคะ ลูกค้าทุกคนน่ะก็มีสิทธิ์ที่จะได้เสื้อผ้าคุณภาพดีเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ เราทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
นี่เธอยังจะเถียงฉันอีกเหรอ ทำหน้าที่ตัวเองให้มันดีเถอะ แล้ววันนี้จะมีหุ้นส่วนรายใหญ่ของร้านเราเนี่ยเข้ามาที่ร้าน อย่าก่อเรื่องเด็ดขาดนะเข้าใจไหม
ใครเป็นผู้จัดการร้านนี้
สวัสดีครับ ผมคือ
สูทตัวนี้สวยดีนะ
ใช่ครับ สูทตัวเนี้ยเป็นคอลเลกชันใหม่ของทางร้าน มีกระแสค่อนข้างดีเลยครับ เพราะว่าคนเนี่ยต้องการซื้อมากที่สุดด้วย จะว่าไป คนที่มีระดับอย่างคุณเหมาะกับสูทตัวนี้มากเลยนะครับ ซื้อเก็บไว้สักตัวหนึ่งไหมครับ
หืมคุณนี่ตาถึงมากเลยนะ ได้ งั้นฉันเอาตัวหนึ่ง
ยินดีมากเลยครับ งั้นรอสักครู่นะครับ
คอแห้งจัง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะคะ น้ำเปล่าค่ะคุณลูกค้า
ทานน้ำส้มดีกว่านะครับ ใครสั่งให้เธอเอาน้ำเปล่าให้คุณผู้หญิงนะ ไม่ไดีเรื่องเลย นี่ครับคุณผู้หญิง
ร้านคุณนี่บริการดีจังเลยนะคะ ฉันน่ะชอบร้านคุณมากเลย ยังไงก็รักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปนะคะ
ร้านของเราเนี่ยมีกฎที่เข้มงวด ที่จะบริการให้กับลูกค้า VIP และก็รักษาระดับมาตรฐานนี้ไว้ครับ หวังว่าคุณผู้หญิงจะประทับใจนะครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณสำหรับน้ำส้มนะคะ แล้วก็ฝากเก็บแก้วด้วยค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ ใครให้เอามือเนี่ยมาจับเสื้อผ้าของฉัน แล้วมือไปจับอะไรมาล้างมือหรือยัง
ยังค่ะ
ฮะ ว่าไงนะรีบล้างมือเดี๋ยวนี้เลย แล้วนี่เธอเป็นเด็กส่งเสื้อใช่ไหม นี่ถ้าเมื่อกี้เธอจับเสื้อผ้าที่ร้านของฉันเนี่ยแล้วเสื้อผ้าของฉันเกิดเสียหายขึ้นมาเนี่ย เธอชดใช้ยังไงฮะ เงินเดือนทั้งเดือนของเธอเนี่ยยังไม่พอจ่ายเลย ต่อไปเนี้ยเวลาไปส่งเสื้อเนี่ย ก็สวมถุงมือด้วย เข้าใจไหม
ไม่เป็นไรนะ เธอมาทำงานที่นี่วันแรกใช่ไหม เดี๋ยวฉันเป็นคนสอนงานเธอเอง
ขอบคุณนะคะ
ส่วนห้องนั้นก็เป็นห้องไลฟ์สดทีนี้เราก็มีไลฟ์สดบ้าง งั้นเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เธอเรียนรู้งานเร็วมากเลยนะ วันเนี้ยฉันจะเลี้ยงข้าวกลางวันเธอเอง
จริงเหรอ ขอบคุณนะ
เดี๋ยวฉันช่วยเช็ดให้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ้านฉันน่ะอยู่ใกล้ๆแถวนี้เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อเอาก็ได้
โอเค ไม่เป็นไรหรอก กินกันต่อเถอะ
คุณนุ่นครับเสื้อผ้าที่คุณนุ่นให้ซื้อเนี่ยผมซักเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าการที่คุณนุ่นเข้าไปที่ JVC Code แล้วแกล้งเป็นเด็กส่งเสื้อเนี่ยมันจะดีเหรอครับ
พอดีว่าฉันได้ยินมาว่าที่ร้านนั้นน่ะคุณภาพสินค้าไม่ดีแล้วก็ไม่ตรงปกแถมการบริการน่ะก็ยังแย่อีกการที่ฉันแกล้งเป็นคนส่งเสื้อเนี่ยแหละมันจะทำให้ฉันเนี่ยได้รู้ทุกอย่างง่ายมากขึ้น อ่ะ ฉันต้องกลับไปทำงานละ
อือหือ กินอะไรเนี่ย
ผู้จัดการคะ คือว่าฉันอยากลองไลฟ์สดดูอะค่ะ ฉันขอผู้จัดการไปทำตำแหน่งไลฟ์สดได้ไหมคะ
นี่ ถ้าอยากจะไลฟ์สดเหรอ คนไลฟ์สดที่ร้านเราเนี่ย มีแต่สาวสวยทั้งนั้น ดูสาวรูปตัวเองสิ ไม่สวยไม่พอ แถมยังเหม็นอีก นี่เธอไปทำอะไรมาเนี่ยกลิ่นตัวถึงได้เหม็นขนาดเนี้ย
คือว่าพอดีว่าฉันทำน้ำก๋วยเตี๋ยวหกใส่ตัวเองอะค่ะ
อืม
อะไรอะหอมจังเลยอะ
ฉันคิดว่าเธอน่าจะไม่มีเสื้อเปลี่ยนอ่ะฉันก็เลยไปซื้อมาให้ใหม่แล้วฉันก็ซักให้แล้วด้วยนะ
เฮ้ย ขอบใจมากเลยนะนุ่น
รีบไปเปลี่ยนสิชุดเนี้ยสวยมากเลย
ใส่ได้พอดีเลยอ่ะ ขอบใจเธอมากเลยนะนุ่น
ไม่เป็นไร ว่าแต่เธอใส่ชุดเนี้ยแล้วดูดีมากเลยนะ
ถ้าไม่ได้เธอเนี่ยฉันแย่แน่ๆเลยอ่ะ
ก็เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนี่ เพื่อนร่วมงานเดือดร้อน ฉันก็ต้องช่วยสิ
มองอะไรเหรอคะคุณเฟิร์ส
เปล่า ก็ ดูดีนี่ ไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วด้วย ถ้างั้นเธอก็ลองไปไลฟ์สดดูก็แล้วกัน อันนี้ เวลาไลฟ์สดเนี่ยจะใช้ของเกรดต่ำให้ใช้ของเกรด A โชว์ไปเลยเข้าใจไหม พอส่งของให้พวกมันเนี่ยก็ส่งเกรดต่ำไป
เออนี่ผู้จัดการจะให้ฉันโกหกเหรอคะ
ฉันสั่งให้ทำอะไรเธอก็ทำสิ จะถามอะไรนักหนาเนี่ย ถ้าทำไม่ได้เนี่ย ก็กลับไปทำตำแหน่งเดิมซะ ร้านของเราเนี่ยมีทั้งคนสวยฉลาด และก็พร้อมกว่าเธอตั้งเยอะ
ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไม่ได้งั้นเหรอ อย่ามาทำตัวเป็นคนดีให้มันมาก หัดเจียมกะลาหัวตัวเองไว้บ้างนะ ว่าเป็นแค่พนักงาน ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันสั่งให้ทำอะไรเธอก็ทำสิ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ทำ ถ้าเกิดว่าเป็นฉันที่สั่งของอยู่บ้านแล้วเกิดได้สินค้าไม่ตรงปกเนี่ย ฉันก็ไม่พอใจค่ะ แล้วนับประสาอะไรกับลูกค้าล่ะคะ คุณเฟิร์สคะ ฉันขอละค่ะ อย่าทำแบบนี้เลย ทุกวันนี้บ้านเมืองเราก็มีคนโกงเยอะแล้วค่ะ คุณเฟิร์สอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเลยนะคะ
นี่ เธอกล้าสอนฉันเหรอฮะ เอ้า ยี่เด็กส่งเสื้อ มาวุ่นวายอะไรอีกเนี่ย ไม่มีงานทำหรือไงฮะ
คุณเฟิร์สจะทำอะไรเตยอะคะ
ช่างมันเถอะนุ่น ฉันจะไปเตรียมตัวส่งของเดี๋ยวนี้แหละ ไปแพ็คของกันเถอะ เดี๋ยวคนส่งของอะก็จะมารับสินค้าจากเราเองนะ
โอเค
นี่เธอส่งเสื้อผ้าแบบนี้อีกแล้วเหรอ ฉันเคยบอกไปแล้วนี่ว่าลูกค้าธรรมดาเนี่ยให้ขายเสื้อผ้าเกรดต่ำเท่านั้น พูดไปเป็นร้อยรอบไม่เคยจำหรือไงฮะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
คุณชา สวัสดีครับ มี
ฉันคุยกับเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณน่ะช่วยจดรายละเอียดให้หน่อย
ได้เลยครับ
ผ้าเกรด A สีดำ120 ผืน ผ้าเกรด A สีขาวอีก100 ผืน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนจากบริษัทเรามาส่งให้นะคะ
ส่งผ้าเหรอครับ หมายความว่าไงครับ คุณสิรินชา เจ้าหน้าที่บริษัทผ้าดีกรุ๊ป นี่คุณเป็นคน จากบริษัทส่งผ้าเหรอ
ก็ใช่สิคะ ฉันยังสวยดูมีระดับเหมือนเดิมใช่ไหมคะ นี่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมง คุณจำไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย
โถ่ยฉันก็นึกว่าป้าเนี่ยเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของร้านเรา ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลย ออกไป สิไป ถ้าเฮียป้าไม่ใช่หุ้นส่วนร้านแล้วใครอ่ะ
ฉันเองค่ะ
<laughs> เด็กส่งเสื้อแกคิดว่ากำลังเล่นละครอยู่เหรอ ฉันกำลังพูดถึงประธานบริษัท JPC Group ที่เป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของร้านเรา เด็กส่งเสื้อกระจอกกระจอกอย่างแกเนี่ย ได้มาทำงานที่ร้านเนี้ยก็บุญหัวแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมด คุณมดมาพอดีเลยครับที่เด็กส่งเสื้อเนี่ยมันแอบอ้างว่าเป็นท่านประธานของบริษัท JPC Group ครับ
ท่านประธานครับ นี่เอกสารตรวจสอบว่าร้านนี้มีการทุจริตจริงครับ
เมื่อกี้คุณมดพูดว่าเด็กส่งเสื้อคนนี้คือคุณนุ่นประธานบริษัท JPC Group เหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันเอง แล้วตอนนี้ฉันก็รู้ความจริงหมดทุกอย่างแล้วด้วย ว่าคุณเนี่ยเป็นคนบงการเรื่องทั้งหมด และฉันเนี่ยก็มีหลักฐานด้วยค่ะ
คุณนุ่นครับ แต่ว่าผมเนี่ยทำกำไรให้กับบริษัทตั้งมากมายนะครับ คุณนุ่นฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
ก็จริงนะคะที่คุณทำกำไรให้กับบริษัท แต่ว่าบริษัทของฉันเนี่ยการซื่อสัตย์ต่อการบริการเนี่ยสำคัญกว่าทุกอย่าง หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยังจะอธิบายอะไรอีกคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันก็เห็นพฤติกรรมแย่ๆของคุณด้วยสายตาของตัวเอง
แต่ที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อบริษัทนะครับคุณนุ่น
เพื่อบริษัทงั้นเหรอคะ ฉันว่า คุณทำเพื่อตัวเองมากกว่า ฉันจะไม่ยอมให้บริษัทของฉันเนี่ยมีพนักงานนิสัยแย่ๆแบบคุณ แล้วก็ชอบดูถูกคนอื่นแบบคุณ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฉันเนี่ยมีคนที่จะมาเป็นผู้จัดการแทนคุณแล้วด้วย เตย ยินดีด้วยนะ เธอได้เป็นผู้จัดการคนต่อไป
ฮะ ฉันเหรอคะ
แต่ว่า
ส่วนคุณ คุณเฟิร์ส ฉันไล่คุณออก ไปเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ